สวัสดีครับวันนี้เรามาแกะกล่อง คีย์บอร์ดจาก ลาซาด้า นะครับ นี่สั่งของเล่นมาให้ลูกนะครับ แกะกันเลย แถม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  คีย์บอร์ดสำหรับเด็กครับ สวยงาม มีการกระแทกด้วยนะครับมีการกระแทกกันด้วย นี่ เติมลมมาอย่างดี ดูหน้าตากันครับ อ๋อ มือเดียวอ้าวมือเดียว นี่ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว กล่องทิ้งไป นี่ ดูหน้าตาครับ ใส่โฟมออกนี่ การกระแทกมาด้วย โอ้โห แรปเตอร์ครับ มาที่ชาร์จโทรศัพท์เลย มีอะไรอีก โอ้มีไม้ด้วย เอาออกไป ปึ๊บปึ๊บ อืมอืม ดูครับยี่ห้อ เป็นของ ของจีนแน่ๆครับนี่ ภาษาจีนเลย Sound Master จี เอ หกหนึ่งสามเจ็ด เป็นรุ่นของเขานะครับ อืม ดูด้านหลัง สแตนโน้ต คู่มือ ภาษาจีนแน่นอน อืมตัวนี้ สแตนโน้ตไป อ่ามีสติกเกอร์ บอกตำแหน่งโน้ตให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะแกะแกะ นี่ราคาหลักร้อยนะครับดูคุณภาพ ราคาหลักร้อยนะครับจะใช้งานได้กี่วันนะครับ ป้า นี่ อ๋อติดนี่มาด้วย พลาสติกก็ คล้ายๆ พลาสติกวิทยุ นะ ก๊อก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 หน่อย อ่าแต่ ลิ้ม ลิ่มนะครับลิ่มลิ่ม ลิ่มนิ้วเนี่ยครับ ก็อืม พอได้อยู่ แต่ค้างๆหน่อย ใส่ถ่าน หกก้อน ใส่ถ่านได้หกก้อน รีวิวสดๆเลยนะครับรีวิวสดๆเลย ลองเสียบดูนะครับติดหรือเปล่า อันดับแรกเราต้องรู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ แกะปึ๊บ ปึ๊บ <coughs> มาด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีช่องขนาดนี้นะครับ นี่ เสียบไฟ มีหูฟัง มีอินด้วยครับ แล้วก็มีไมค์ อ่ะเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วเปิดเครื่องครับ ไฟติดเรียบร้อย อ่า มาแล้วซาวซาว เขาเขาเขียนว่า Sound Master เสียงก็ไม่ก้องแกงเท่าไหร่นะครับก็พอได้อยู่นะครับ เสียงใช้ได้เลยครับราคานี้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทรวมส่ง สามวันได้โอเคครับ อืมใครที่มีลูกครับซื้อเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับเนี่ย อือโอเคครับ จากเปียโนก็พอฟังพอใช้ได้ครับไม่ กองแกงมากโอเคขอบคุณครับ